ภาพบรรยากาศที่แหลมฉบังนะครับ คุณสามารถเห็นเรือ โอ้สวัสดีแบบไทยๆด้วยนะครับ นั่นคือคุณพัชมนซึ่งเคยเป็น Employee of the Month แล้วก็เขียวชาตรีอันนี้คือประกาศคุณสมบัติเรียบร้อย <laughs> เป็นสาวไทยใจกล้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาก็ต้องกล้ามาแบบ ออกออกช่องแบบช่องแคบ <laughs> ช่องช่องมะละกา แล้วก็น้องนะครับสวัสดีครับ นี่คือลูกเรือไทยในต่างแดนนะครับ วันนี้เรือมาจอดที่แหลมฉบังนะครับ แล้วก็พี่หนุ่มปัญญาขับรถมาวันนี้นะฮะภาพบรรยากาศที่ผู้โดยสารกำลังจะออกจากเรือนะฮะแล้วก็ เอ่อมารับญาติครับเขาเรียกว่าวันอะไรนะวันพบญาติหรือเปล่า <laughs> วันรับญาติขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับ ผู้ชมครับรายการลอยล่องท่องสำราญวันนี้นะครับนอกจากเรือจะมาจอดที่นี่แล้วนะฮะก็ยังมีร้าน souvenir เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อสวยๆนะครับ I'm not perfect but I'm limited edition นะครับนี่คือบรรยากาศที่แหลมฉบังที่เรือจอดวันนี้เรือ Diamond Princess มาจอดที่นี่นำผู้โดยสารมากกว่า สองพันหกร้อย คน และก็ลูกเรือนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครได้ชมคลิปก่อนหน้านั้นจะเห็น ลูกเรือคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนก Dining Room หรือว่าบาร์ก็จะมาพบญาตินะฮะ <laughs> วันพบญาติเมื่อกี้เจอเพื่อนหลายคนเลยนะครับที่ตอนนี้ ว่าแต่ว่าเพื่อนโอมหายไปไหนครับเนี่ยที่มารับใส่ไปที่รถแล้วฮะต้องไปเปิดกุญแจขอบคุณสำหรับการติดตามนำภาพบรรยากาศสดๆที่นี่นะครับมาฝาก เรือจอดเห็นไหมครับความยิ่งใหญ่อลังการเรือ Diamond Princess นี้โอมเคยไปรับเรือเปิดเรือครั้งแรกที่ นางาซากิที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ตรงไปที่ แอล เอ นะครับใช้เวลาหลายวันตอนนี้หารถกันนะครับ ก็จะมีแท็กซี่บริการให้ผู้โดยสารนะครับ เจ็ดสิบเหรียญต่อรอบนะฮะต่อเที่ยวนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ คุณผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากนะครับเพื่อนพี่หนุ่มอยู่เชอราตันเคยทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วก็เขียวนะฮะ <laughs> เอ่อมามารับเพื่อนรับญาติรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
คงทนรอต่อไป สายคงคลายโศกสัน รอวันสุขสันต์ชื่นช่ำ คอยน้ำมา กลบเกลื่อนรอยช้ำ รอยเคยโดนเหยียบย่ำลบเลือน
โอม Somratchana มุนสายกับรายการลอยล่องท่องสำราญขอบคุณอีกครั้งนะครับและทุกๆครั้งสำหรับการติดตามด้วยเช่นกันนะครับ